Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
น่าเจี๊ยะน่ากิน คั่วดีๆแล้วก็เอาไปทิ้งก็ได้ <laughs> น่าเจี๊ยะน่ากินกิ๊กกิ๊กเลยดูดิ อร่อยมันก็มัน
นี่เราได้มาอีกแล้วนะคะจิ๊โป่ม เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะคะ แบบตัวใหญ่ๆเป้งๆเลย
ฝาปิด
เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ นี่นะทุกคน ตัวแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกันบ้างนะ นี่นะทุกคนจิ๊โป่มเราได้มาอีกแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรบ้างนะ ขนลุกอะมันเยอะเกินไปอะเดี๋ยวลองจับให้ดูอ้าวเจ็บ นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ออกไปแล้ว อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ดูมันเหมือนสัตว์ประหลาดมากเลยอะ อ้าวขึ้นมา อุ๊ย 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 ออกไปแล้ว โอ้
ไม่ใช่กล้าบาย <laughs> ว่า ไม่ต้อง ซื้อมาเรือบัน โอ้กัดมือคน กัดมือคนพร้อมตัวเพิ่น นั่นเต้นออกกับพ้องกัน เต้นออกกับพ้องกัน เต้นออกเด้งเด้งเด้ง
โอ้นั่นไปนั่นแหละ นี่อยู่ครับนั่นก็เดี๋ยวเอ้า อุ้ยไปแล้วพ่อ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันตัวน่ะ
ไปแล้วปล่อยมันซะทำบุญ
ปล่อยมัน เดี๋ยวเราปล่อยไปซะ
ป่นใส่บักเขือคืนคือสิอุจุ
เดี๋ยวคืนไม่ได้ไปเก็บแล้วบ่อึดแล้วก็พูดกำเฮียนไม่บันแล้วเดี๋ยวคืน เดี๋ยวก็ไปเก็บพุ่นละ เดี๋ยวอีก2-3ตัวอยู่หั่น ปล่อยพร้อม น่าเกียน่ากิน คั่วดีๆแล้วก็เอาไปทิ้งก็ได้
อ๋อ
<laughs> น่าเกลียดน่ากินกิ๊กกิ๊กเลยดูดิ อร่อยมันก็มัน นักร้องใต้ดินนะนี่นักร้องใต้ดิน
จิ้งหรีด จิ๊โป่ม
จิ๊โป่ม แต่ว่าทานห้องมวนอยู่ดิห้องเพลงมวนอยู่ดิแต่ละคืนละคืนนี่
โอเค
อ่ะ
ขัวแล้วเอาไปถิ่มก็ได้บ่มีผู้กิน
ได้ไหมเนี่ย
เกลือใส่ชูรสค่ะ
ใส่ผงนัวหลายจะได้แซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายผงนัว
มาถึงเป็นเราคั่วปลาสอ อู้แซ่บหลาย ใส่ชูรสหน่อยๆก็แซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ กินอาหารต่างถิ่น <laughs> จุกเนี่ยขับปนตัวเองค่ะ ซิมดูก่อน มันเข้ม ซิมก่อนเด้อค่ะเด้อ แซ่บบ่ แต่เด้อยายหมวยกินขั่วแมงอีโป่ม ขั่วจิ๊โป่มแซ่บหลาย เกลือก็เอารสดีใส่จักหน่อย สุกแล้วค่ะ สุกแล้วก็กินได้เลยค่ะ แซ่บหลาย
โอ้ย
อ๋อ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
กินเป็น เป็นคนยังไม่กินเป็น อุบาทว์ อุบาทว์
เอาคนซิมอีกแล้ว คนซิมอีกแล้ว จักโตแน่
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.